สวัสดีครับผม อันนี้เรามาชมครับผม เราจะพาคุณปูขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับผม มาดูครับ คุณปูของเรา จะขึ้นง่ายๆนะครับผม คุณปูขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วไหนดูครับคุณปูจะขึ้นยังไงครับ โอ้โห จะง่ายเหมือน ขึ้น นั่นไหมครับผม ขึ้นแล้วครับ คุณปูขึ้นแล้วครับ คุณปูรุ่นเจ็ดขึ้นแล้วโอ้โห ขึ้นอย่างสง่างามครับคุณปู ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว แล้วก็ขึ้น ขึ้นจนสุดจนได้ครับผม ต้องสวิงกลับก่อนนะครับผม มันจะได้ครบองค์ประกอบครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับโอ้โห วาง leader ลงครับผม แล้วก็หมุนกลับ เต็มรูปแบบ โอ้โห professional ครับ perfect เสร็จเรียบร้อยวางตรงยางนะครับผม นี่ คือว่ามันเสร็จก็ยก ตัวเทรลเลอร์หางขึ้นครับผม ม้วนหางสิลูกโอ้โหเก่งครับ สุดแล้วใช่ไหมครับ ก็เกาะโซ่กัน กันหลุดนะครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม